ย้อย
Sorry.
<laughs> โอ้ย โชว์ความกาวให้เขาเห็น ฮัลโหล สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยก็สิมาโซโล่แหลกในตำแหน่งโลม เพราะว่าเป็นตาทำอิฐที่ข้อยสิเล่น ข้อยก็เลยเลือกเล่นโลมก่อนเพื่อกันดาวน์โหลด เลยเป็นมื้อทำอิฐ เพราะว่ามันเวลา3โมงแล้วมันจะรีไหม มันจะบ่ให้คนที่เล่นซัพพอร์ตเสียดาว
Please ban a hero.
และตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว และหน้า UI มันก็ปรับใหม่แล้วเด้นี่ ทางเอาแบนเนเจล่า เพราะว่าน่าสิแบนโตโลเอามัน
Your team is banning.
ก่อน การทีมตัวเองตาย
The enemy is picking.
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
Please pick a hero.
แท่งแท่งแท่ง มันก็ตก Tigreal นี่แหละ
Hope will find a way, even when
รู้สึกว่าพอฮานาบิ
Is not just our home.
ออกเป็นชุดนี้
It is
มีตัวนี้ ตัวนี้มีกอสโลเจ็ดนี่เลย
Play the hero. I will be the truth this world desperately needs.
ต้องเบิ่งความหวังสุดท้ายในการเลือก EXP ของทีมเรา
Butterflies born by thy wish,
โอ้ทีมเขาเลือกมาเป็น
guided by lantern's light.
จูซิน ข้อยเล่นยากก็เลือกทางเขาเลือกเป็นจูซิน แต่ก็ต้องพึ่งทีมเฮาหั้นแหละ ถ้าทีมเฮาได้เปรียบมันก็ ถ้าเอาจูซินลงได้ก็ถือว่ามีโอกาสได้ชนะได้ โอ้ เบิดดาเมจ
My fists are unflinching.
เอาละ ตอนนี้ทีมมันก็เลือกเบิดแล้ว ไปเบิ่งในตัวเกมกันเลยว่ามันสิเป็นแนวใด
All glories to the Empire.
เอาเป็นว่าทีมข้อย เอ้า เรียบร้อย เขาได้ส่งมิยะไปสู่ยมโลกละ สู้บ่ได้ ไปเลย
Understood. Enemy invading jungle.
ภาพมันบ่ชัดบ่วะ บ่แน่ใจ มิยะเฮาคือไปบวกตลอด มันบ่หนีว่ะ เย้ย
Sorry.
<laughs> โอ้ย โชว์ความก้าวให้เขาเห็น สิแพ้ย้อนซับนี่แหละ กำลังหูบ่ เบิ่งสภาพแท่งเล่นแล้วช่วงสิบ่ชนะแหละคนหน้าเอ้ย เอ้า เอาป่าเฮาบ่ทันได้ปลาแล้วเลยจังได๋วะ บาทหนึ่ง มันไปเฮ็ดหยังอยู่มังกอกมังกร
Enemy reached level 4.
The enemy has slain the turtle.
สิหนีก็หนี
Level 4. Enemy reached
เอาป่าอยู่วงตีน
Enemy ult on
เรียบร้อย โอ้ ก็มัน โดดคุบ
Beneath the lining of glory.
เอาทีมเฮามาต้มยำ โอ้ย
Invading jungle.
เน็ต
A true hero has
ได้ยินเสียงตู้บ่ทุกคน ตู้มันดังแฮง บุญ บุญใหญ่ บุญใหญ่อยู่ข้างเฮือน เอ้ย กล้าเว้าหลาย บุญใหญ่อยู่ข้างเฮือนอยู่ทาง
Enemy invading jungle.
โอ้ดังตุบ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 
A real man never hides in the bush.
คันมันเข้าไมค์ ก็จิบหายแล้ว เข้าก็เข้าเลยเว้ย เว้าคนเดียว เสียงตู้ก็เข้าไมค์ล่ะ เล่นเกมก็โอ้ย อึดอัด อึดอัด ตอนนี้แหละ ดาวพี่พังเขาเห็นบ่ เป็นเกมที่ข้อยเฮ็ดหยังบ่ได้เลย เบิ่งฮีโร่ข้อยมันสู้เขาบ่ได้ มีแต่ยกกับยก ยกตั้งสองโต สู้เขา สู้เขา ไปใส่เบิด ในโทรศัพท์ข้อยไปเบิ่งนำคอมมันคือบ่ชัดวะ สิได้แก้ไขใหม่แล้วติ จู้ซินมันเก่งเด้อ บ่แม่นว่ามันบ่เก่ง เห็นบ่ นี่ๆ เวลาเข้าไพ่นี่ พอจู้ซินเยียงโคมจั่งซี้ โอ้ย เขาเอาเต่ายากคือหยัง เห็นบ่ ฮู้แล้วบ่ ผลงานจู้ซินมันเก่งจั่งใดทุกคน นี่แหละเมจโตโกง คันเล่นเป็นโคตรเก่ง ดูดสาม ดูดสี่ อู้ ตาย โอ้ ตายเฉย ข้าเว้าหลายก็บ่ได้ โอ้ แม่นข้อยเอาว่ะ โอ้ เอาว่ะ เอาว่ะ มีแต่คนเอาว่ะ เห็นว่าฮีโร่เสียเปรียบก็เอาว่ะ เวลาเราสิเข้า ฮาดาบิให้สกิลโล่มันเบิดก่อน เราจะเข้า เพราะว่าตอนมันโล่เห็นบ่ มันขึ้นโล่ มันต้านซีซี เอาไปยู้เขามันก็ยู้บ่ตาย โอ้โห มันยุกสองสยองขวัญจิบ จิบไม้แหละ จิบไม้แหละ มันสิได้ส่งไปเกิดบอโดยบ่ต้องวาร์ปแล้วบัดนี้
Enemy invading jungle.
เอาฮานาบิบ่ได้เลย เฮ็ดเฮา โยกบาทหนึ่ง ดูได้ซอกโตสิตายเอง อ้าวขาแทงมันบ่ตาย
Enemy has been slain. Double kill.
มียาวบ่ทันได้เกิดนะ
Our turret has been destroyed.
ในมียาโอ้ดิขา2 4ไปคิวฮานาบิจังใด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 อ้าวถึงฮานาบิ
Shut down.
ตีก่อนซะ สิแลนไปขาเขาถือเขาขาขึ้น ว่าจริงจะได้จังใด
Our turret is under attack.
จังได้จังได้พอขาค่ายเกิด
Sound the horn of victory.
Gather up the turtle!
ยังบ่หลาบที่สิไปเอาฮานาบิเถื่อ2เถื่อ3หมดจริงได้วะ บ่หลาบบ่แหลบเลย
Our turret is under attack.
เอาแล้วเอา แล้วเอาแล้วผู้ฮอดพี่ เอาไม่กูเบิดแต่เพื่อน
Okay.
A costly victory looks pale and weak. We are the shield of the people.
Well played.
มันเยี่ยงโคมเยี่ยงแก้มโอ้ย ดูด3ดูด4หาไปบ่ได้จ้าโต
Shut down.
ดึงไปขายอยู่ป้อม อีก
Your team destroyed a turret. Shut down.
เรียบร้อย
An ally has been slain.
เรียบร้อยอีก เออฮีโร่เฮามันบ่ได้เปรียบจักดีว่ะเฮ้ย มันแบบมีแต่ตัวยืน ยืนแบบยืนให้เขาตีนะ ดาเมจมันบ่แม่นจัดจ้าน กระโตบางก็บางโพดเอามากระโตหนาก็หนาเกินไป
Our homeland is a knight's duty.
เวลาเขาใส่อันตี้ก็ถือสตันบางนึงอันตี้ใส่บ่ได้นี่
Our turret is under attack.
โอ้ยให้โอกาสข้อยได้เมื่อ
Ally has
บ่ทันได้เฮ็ดหยังก่อนเฮาตาย3ตาย4โอ้ยสิไปทางใดดีแล้วหัวหน้า เก็บเข้าลูกเละ
Our turret is under attack.
ดูดเขามันยังบ่ตายเบิ่งเอา
Under attack. Our turret has been destroyed.
พอกระบาดแนะ
An ally has slain Lord.
ได้หลอด ได้ ลาซอสให้เอาตายตาย
Ally has been slain.
มียาเซตเลย มันแขน
Wait for me.
เอาคือบ่กลับว่ะ ในรอยังบ่ยอมกลับ
Launch attack.
Enemy turret is under attack.
จักสิอยู่มันนี้จักสิเฮ็ดจั่งใดตอนนี้
Well played. Well played.
อยู่มันเข้าป้อมเอ้า ขอโอกาส เอ๊ะ บ่ตาย โอ้
Our inhibitor turret is under attack.
Our faith
โจมตีมัน ว่ะ
illuminates every darkness. Fire.
Our inhibitor turret is under attack.
มันบ่มีแปลงร่างติ เออ มันบ่มีแปลงร่าง มียาสิเกิดแล้ว มียาสิเกิดแล้ว
Request backup.
Understood.
Launch attack.
Understood.
โอ้ เขาผิดจังหวะขอโทษครับ
Our inhibitor turret
มันเหลือน้อยมันตีดีแห้งเลย เรียบร้อยค่อย เบิ่งมันเฮ็ดเอาผ้าบาดเดียวเหลือน้อยๆไป
Your team destroyed. Our turret is under attack.
เออ เรียบร้อย หัวหน้าเอ้ย
Well played. Well played.
เร่งแทงโดยเฉพาะเลยมันนี่ เรียบร้อยเดี๋ยวมันใส่เข้ากับตุย
Well Our inhibitor turret is under attack.
สวย 4 3 2
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
1 ดูดได้คนหนึ่ง
Has been slain.
เรียบร้อย เสียซองอีกเอ้า
Enemy triple. Our base is under attack.
หาย แพ้แบบง่ายๆเลยเฮ็ดหยังบ่ได้
Defeat.
จากที่โลกที่ชีวิตเปลี่ยน
For honor!
อ๋อ เอ็มดำนี่น้อยเอ็มดำนี่น้อ ออก พอแล้ว ผม พอแล้วกับชีวิตนี้
If the sun gets too hot, you can always find me for some.